มาในรูปแบบ โฟร์ in วัน ค่ะ สามารถรองรับได้ทุกอุปกรณ์ และก็ยังเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกัน สอง ช่องทางอีกด้วยค่ะ ในปัจจุบันการทำคอนเทนต์มักจะพบเห็นได้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ และการทำคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องใช้เสียงที่มีความชัดเจนและก็คมชัด การเก็บเสียงผ่านกล้องโดยตรง ก็อาจจะได้คุณภาพเสียงที่ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคอนเทนต์ที่เราเห็นก็ต้องใช้ไมโครโฟนในการมาช่วยเก็บเสียง ให้ได้เนื้อเสียงที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ในคลิปนี้นะคะ อิมก็มี ไมค์ Wireless ฟังก์ชันครบ ที่จะมาตอบโจทย์การทำคอนเทนต์ในยุคนี้มากๆค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ที่เขาเป็น ไมค์ Wireless ที่มาในรูปแบบ โฟร์ in วัน ค่ะ ซึ่งสามารถรองรับได้ทุกอุปกรณ์ และก็ยังเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกัน สอง ช่องทางอีกด้วยค่ะ อิมเห็นสเปคของเขาน่าสนใจขนาดนี้ ก็เลยจะพาทุกคนมาดูกัน ว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยอะไรให้กับงานคอนเทนต์ของเราได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วในการสัมภาษณ์มักจะเน้นในเรื่องของความชัดเจนของเสียงเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการให้เนื้อเสียงของผู้พูดมีความชัดเจนแล้วก็คมชัดมากที่สุดค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ อิมก็ทำการนั่งสัมภาษณ์กับพี่ฟ้าสองคนอยู่ค่ะ ซึ่งจะเป็นการสัมภาษณ์ในสตูดิโอด้วย และอิมก็จะใช้เจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้ในการเก็บเสียงครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมีตัว ที เอ็กซ์ ที่สามารถใช้งานพร้อมกันได้สองตัวค่ะ และก็ยังสามารถแยกการบันทึกเสียงแบบสเตอริโอได้อีกด้วยค่ะ
แล้วเรื่องของคุณภาพเสียงล่ะคะดีไหมดียังไง
ในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยพี่ฟ้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเขามีค่าการบันทึกเสียงอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิต และก็มีค่า distortion น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยทำให้เนื้อเสียงของเราเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเขามีค่า เอส เอ็น อาร์ อยู่ที่ แปดสิบ เดซิเบล ซึ่งจะช่วยลดสัญญาณรบกวนได้ดีมากๆค่ะ
และในเมื่อเขาลดสัญญาณรบกวนแล้วแล้วเขาลดเสียงรบกวนได้ไหมคะอย่างเช่นเวลาที่เราเปิดแอร์ในห้องสตูดิโอเนี่ยเสียงแอร์จะเข้าไมค์เราไหมคะ
ถ้าในเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะพี่ฟ้า เพราะว่าเขาเนี่ยมีโหมดตัดเสียงรบกวนมาให้ หรือก็คือ noise cancellation ค่ะ และเขาเนี่ยก็สามารถปรับได้ สอง ระดับ ก็คือระดับ weak แล้วก็ strong ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอิมก็เปิดเป็นโหมด weak อยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าในห้องเนี่ยมีเพียงแค่เสียงแอร์เท่านั้น ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้การสัมภาษณ์ของเราเนี่ยเป็นไปได้ดีมากๆค่ะ
อืมแล้วนอกจากเรื่องคุณภาพของเสียงนะคะเรื่องของการตัดเสียงรบกวนแล้วเขายังมีฟังก์ชันอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะพี่ฟ้า อีกหนึ่งฟังก์ชันที่อิมชอบมากๆ แล้วก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ก็คือเจ้าตัว ที เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลที่สามารถกด Record การบันทึกแบบวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่งได้ด้วยค่ะ วิธีการใช้งานของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะพี่ฟ้า เพียงแค่กดปุ่ม power ของเขาจำนวน สอง ครั้งแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถ Record ภาพนิ่งและก็วิดีโอได้ทันทีค่ะ แต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะใช้ได้กับสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะคะ และตอนนี้อิมก็ live streaming ผ่านช่องทาง Facebook เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ อิมยังไลฟ์ผ่าน TikTok ไปพร้อมกันอีกด้วย ซึ่งอิมเนี่ยจะใช้เพียงแค่ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้เพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นค่ะ และอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ อิมจะไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องไปพร้อมกัน เพราะว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกัน สอง ช่องทาง และก็ยังรองรับอุปกรณ์ได้ถึง สี่ อุปกรณ์ด้วยกันค่ะ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อิมจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ Lightning ในการเชื่อมต่อตัว อาร์ เอ็กซ์ เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือ ในส่วนของกล้องเนี่ยอิมก็จะใช้เป็นสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส ในการเชื่อมต่อตัว อาร์ เอ็กซ์ เข้ากับตัวกล้องค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์ได้พร้อมกันแล้วค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะก็จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่ live streaming หลายช่องทางทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เพียงแค่มีเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้ก็ได้ทั้งในเรื่องของเสียงที่ชัด ฟังก์ชันที่ครบ เอาอยู่ทุกแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ และตอนนี้อิมก็ออกมา vlog นอกสถานที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และใน vlog ครั้งนี้นะคะ อิมก็ได้ใช้กล้องในการเก็บภาพของอิมด้วย และเพื่อให้เสียงของอิมเนี่ยไม่ขาดหายไป หรือว่ามีเสียงสัญญาณรบกวนค่อนข้างมากที่อิมอยู่ในตรงนี้นะคะ อิมก็จะใช้เจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้ในการเก็บเสียงของอิมให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งการถ่ายงานนอกสถานที่แบบนี้นะคะ ก็มักจะเจอปัญหาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของเสียงรบกวนที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ อิมก็ได้แก้ปัญหาในการใช้เจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถปรับเป็นโหมด Noise Cancellation ได้ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งสองระดับค่ะ ก็คือระดับ Weak แล้วก็ระดับ Strong ตอนนี้เนี่ยอิมก็ปรับเป็นโหมดระดับ Strong อยู่ด้วยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าเสียงรบกวนรอบข้างของอิมเนี่ยลดลงไปได้เยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ คืออิมได้ใช้เจ้าตัว Windshield เอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันลมเข้าไมค์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยอิมก็จะเปิดเป็นโหมด Safety Track ด้วยค่ะ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยจะช่วยในการลดเสียงแตกเสียง peak ได้ดีมากๆค่ะ และปัญหาที่นอกเหนือจากในเรื่องของสัญญาณรบกวนที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็ยังมีในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยค่ะ เวลาที่เราออกมาถ่ายงานนอกสถานที่แบบนี้นะคะ เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ อย่างเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ที่อิมใช้อยู่ เขาก็มีแบตเตอรี่ built-in มาให้ในตัว อย่างตัว ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ส่วนตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นานถึง สิบหก ชั่วโมง และก็ยังมาพร้อมกับเคสชาร์จ ที่สามารถชาร์จตัว ที เอ็กซ์ แล้วก็ตัว อาร์ เอ็กซ์ ได้ให้เต็มในหนึ่งรอบการชาร์จด้วยค่ะ แบบนี้เนี่ยก็ทำให้อิมสามารถเดินไป vlog ไปนอกสถานที่แบบนี้ได้ชิลๆแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้คือการนำเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้มายกตัวอย่างการทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยอะไรให้กับงานของเราได้บ้าง และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้สเปคเต็มๆของเขา อิมก็ได้ทำการรีวิวเอาไว้แบบจัดเต็มทุกฟังก์ชันเอาไว้แล้ว ทุกคนสามารถไปดูกันได้ที่ The Digital STM ได้เลยนะคะ อิมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนใครที่เป็นสาย Content Creator อิมก็บอกเลยนะคะว่าเจ้าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ และใครที่สนใจสินค้าก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆจะได้รู้ก่อนใคร และถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ